เอาเลยค่ะโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างคะ
ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นหนังเป็นหนังเรื่องแรกด้วย แล้วก็เป็นเป็นโปรเจกต์ใน เขาเรียกว่าอะไรเป็นหนังแบบที่เราอยากทำเราอยากดูด้วย แล้วก็โชคดีมากครับที่ที่ได้พี่ยอชมา produce แล้วก็ได้ได้ จี ดี เอช เป็นเป็นเป็นสตูดิโอครับมันก็เลยกลายเป็นการ collab กันที่ที่น่าจะมี ความน่าสนใจอะไรอะไรมากในฐานะคนทำก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ยิ่งยิ่งทีมนักแสดงที่ เอาจริงนี่เป็นความโชคดีของผมมากคือนี่นี่คือนักแสดงที่ผมไม่มี choice อื่น นี่เป็น choice choice เดียวตั้งแต่เขียนบทตั้งแต่แรกเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้ครบทุกคนก็ผมรู้สึกว่าผมได้ใช้แต้มบุญอย่างเต็มที่แล้วครับ ก็
แต้มบุญเลย
ฝากหนังด้วยนะครับ
ทำไมทำไมต้องเป็นสี่ศูนย์สี่คะแบบมันเลขในใจหรือว่าให้เลขงวดนี้หรือยังไง
ครับผม
อ่า
เฮ้ย
ผมขอขอ
มีใบ
ขอเตือนทุกท่านว่าผมพยายามตามเลข สี่ศูนย์สี่ มาสักพักแล้ว
โอ้ ซึ่ง
ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยครับก็คือมันเริ่มมาจากว่า
โอเค
เราก็คิดชื่อโรงแรมด้วยเนาะ
อ่ะ
สุขีนิรันดร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ อยากหาเลขห้องที่มันน่าจดจำด้วยแล้วก็พอหนังเรื่องนี้มันพูดถึงการวิ่งหนีผีกันนะฮะมันก็เลยมีความแบบคิดถึง คิดถึงผมคิดถึงสี่คูณร้อยก่อน
อ๋อ
สี่คูณร้อยคือการวิ่งสี่คูณร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นแบบ เอ้ยสี่หาเลขที่มันเหมาะก็เป็นสี่ศูนย์สี่ส่วนอาไทยเขาบอกว่าถ้าเป็นสี่หนึ่งสี่มันจะเป็นสุดคูณอะไรเงี้ยครับก็
อ๋อ
เล่นให้ได้แค่นี้จริงๆพี่ไม่มั่นใจขอโทษนะ
แล้วพี่ก็พูดผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
โอเคโอเคประมาณนั้นครับผม
teaser ออกมาแล้วมันว่าด้วยเรื่องอะไรคะ teaser ภาพยนตร์นี้
จริงๆถ้าพูดกันจริงๆมันก็เป็นเรื่อง ผมพูดได้แค่ว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในโรงแรม
ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นเรื่องของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความ ใช้คำว่าอะไรแปลกประหลาดและพิเศษมี character ที่ต่างกันแล้วก็จับทุกคนโยนเข้าไปเจอกับ สถานการณ์ครับ
ป๊าเขาบอกว่าถ้าพูดเยอะให้ตบปาก
อ๋ออ๋อโอเคหมายถึงนี้หรือเปล่า
อ๋อ
เขาฝาก
ง้างไว้
อ๋อ
อธิบายได้
รอ
เขาฝากเขา
อ๋อโอเค
อธิบายได้
ฝากมาโอเค
จับหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งไปเจอกับผี
ค่ะ
แล้วก็เกิดมหกรรมความสนุกขึ้นนะครับเป็นเป็นเหมือนเราเข้าไปอยู่ใน บ้านผีสิงที่มันจะมี ไม่ทันระวังตัวครับเดี๋ยวตลกเดี๋ยวผีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งใน teaser ก็เฉลยบางอย่างว่า อันนี้เชื่อได้ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆ teaser นี่
อ่า
อืม
เอา
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ายังมีอีกเยอะครับยังมีอีกเยอะครับโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
อ๋อค่ะ อ๋อ
มันต้องเป็นหนังวิ่งหนีผีที่ต่างจากวิ่งหนีเรื่องอื่นใช่ไหมคะพี่เสือ
ครับผมก็เป็นหนังวิ่งหนีผีที่ที่เราตั้งใจว่าให้มันเป็นหนังที่แบบผมคิดว่าผมเป็นสมมุติผมเป็นพ่อครัวผมเป็นคนที่ผมอยากให้ทุกคนได้กินเยอะๆครับอิ่มๆมีอาหารหลากหลายแบบต้องแต่ละคนต้องโดนสักแบบหนึ่งแหละฮะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่ะครับ
คนไหนต้าเหนิงคะ
คนไหนต้าเหนิงคะ
อ๋อตอนหนึ่ง
ไม่จ้า
อ๋อใช่
เอาเสียงอุตส่าห์ซ้อมเสียงมานะคะ
เออ
อยากรู้ว่ารู้สึกยังไงกับการที่เป็นอย่างนั้น
ต้าเหนิง
ชินแล้วค่ะพี่ปุ๊กกี้เล่นมาหลายปีแล้ว
อ๋อ อันนี้ complain นะ
อุ้ยหนึ่งแรงมาก
อุ๊ย
มาถึงมา
ครับ
อ่าเชิญเชิญ
ผีค่ะ
มา
ครับ
ใน teaser เห็นแล้วว่าเป็นเป็นผี
เปิด
ค่ะ
อันนี้มันแน่นอนหรือยัง
หรือว่า
หรือว่าแกง
เอ่อก็เชื่อได้ประมาณหนึ่ง
เออ
เราเราเราต้องเข้ขรึมใช่ไหมในเรื่องเป็นแบบ
ใช่ก็พยายามตลอดค่ะแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะคะ
ก็คือกดกดดันรับบทรับบทนี้กดดันเพราะว่าต้องกั้นขำ
ใช่แต่ว่าก็ทำใจเตรียมใจแต่แรกก็พยายามแบบเอาตัวเองไปให้มีภูมิคุ้มกันเยอะๆก็ยังพลาดอยู่ดี
เออ
อืม
เออแล้วจบเรื่องนี้ภูมิคุ้มภูมิคุ้มกันเยอะขึ้นไหมคะ
คิดว่าไม่
เรื่อง
เพราะว่าอยู่บนเวทีสัมภาษณ์เมื่อกี้ก็คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะขำแล้วก็ยังขำอยู่
เออ
เออมันมันมันสนุกแค่ไหนคะเป็นผี
จริงๆอยู่ในกองพวกเราสนุกกันมากๆอะสนุกเกินเบอร์จนบางทีก็ทำงานเลทไปบ้างก็เลยคิดว่าคนดูก็น่าจะสนุกเหมือนกัน
เออ
คนไหนพระเอก
คนไหนพี่เต๋อคะ
มีสองคนพระเอก
อุ้ยตายละ
โอ้ยตายแล้ว
พระเอกมีสามคนสี่คน
เฮ้ยพระเอกมีสามสี่
ใช่ใช่
เป็นกลุ่มกลุ่มพระเอกครับ
อ๋อ
เป็นบอยแบนด์
เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ ครับเป็นเป็นบอยแบนด์ T-pop ครับสี่คน
เลย
ครับก็จริงๆแล้วเป็นเป็นสี่คนที่ผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกันครับอย่างอาไทยก็ไม่ได้เจอกันนานเจอตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยกลับมาร่วมงานก็น่ารักเหมือนเดิมเนาะอาไทยเนาะ ครับอย่าง
ค่อยไปชมกันนะ
<laughs> อย่างพี่นุ้ยก็คืออาจารย์ที่แบบผมแบบอยากเจออยู่แล้วครับอย่างต้าอู่นี่ไม่เคยเจอแล้วพอเจอก็รู้สึก ดีใจ
อ๋อ
ดีใจ
คิดนานจังเลย
เออเว้นนานจัง
มีมีจังหวะนึกคิดแล้วเขาไม่ค่อยเชื่อเลยพี่เต๋อ
ใช่ดีใจที่ได้เจอครับแล้วก็กลายเป็นจริงๆมันกลายเป็นความผูกพันด้วยนะคือพอจากการหนีผีกันตอนถ่ายทำเนี่ยทุกวันนี้ก็คือแบบพอหนีออกมาด้วยกันแล้วมันก็เกิดเป็นสายสัมพันธ์ระหว่างกันสี่คน
ก็คือวิ่งด้วยผูกพันไปด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เรื่องแบบ
ไม่น่าเชื่อนะ
เมื่อกี้แต่งหน้าอยู่ในห้องก็ยังเออ video call หากันเหมือนกันแต่อยู่ห้องเดียวกันนะคะ
ห้องเดียวกัน
ห่างกันเมตรครึ่ง
ขอพี่ยอดด้วย
ชอบตรงนี้ชอบใครอยู่ข้างพี่นุ้ย
เต้า
ต้าอู่ก่อนแล้วกันค่ะต้าอู่
ครับ
อ่าเตรียมเลยพี่ปุ๊กกี้พูดเยอะ
เล่นหนังเรื่องนี้มันเออ
ภาพยนตร์เรื่องแรกของเราในชีวิต
เล่นเรื่องแรกสนุกแค่ไหนเห็นบอกว่าแบบ
ครับ
ฮาตลกขำได้ซ้อมมุกกับพี่ๆเขาเยอะแยะไปหมด
สนุกมากผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนกับการที่ผมได้ไปได้ไปดู แมนของแบบนักแสดงที่เขามากฝีมือกับตา ผ่านผ่านตัวละครของเราอ่ะคือผมต้องบอกว่าในในขณะที่ผมเล่นเองอ่ะผมสนุกจนจนแบบผมแทบจะลืมตัวเองไปเลยอ่ะครับใช่บางที
ลืมบทลืมบทด้วยลืมบทลืมบทด้วยบ้างบ้าง
ลืมบทลืมบทด้วย ใช่แต่ว่ามัน
ลืมน้อยใจด้วย
น้อยใจด้วยบางทีก็ไม่ได้เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แต่ว่า เราอย่าพึ่งสิเดี๋ยวเขารู้หมด
โอเค
รู้อะไรคำเดียว
เอาต่อเชิญครับเชิญครับ
แล้วคือมันมันรู้สึกดีครับเพราะว่าในในในระหว่างการถ่ายทำมันมันได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยถ่ายภาพยนตร์มาก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นผมเป็นคนที่ดูหนังหนังผีตลกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันจะตลกด้วยด้วยไม่ใช่แค่มุกตลก แต่มันจะตลกด้วยเหตุการณ์
อืม
มันจะตลกด้วยด้วยเนื้อเรื่องของมันแล้วอีกอย่างหนึงมันมันไม่ใช่แค่แบบเออมันจะผีอย่างเดียวนะจริงๆมันมีเนื้อเรื่องของมันต้องรอติดตามดู ใช่แล้วแค่อยากจะบอกว่าสำหรับวันเนี้ยที่พี่ๆสื่อมวลชนมาหรือทุกคนมาเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าบ้านเราเปิดให้ทุกคนเข้ามาที่โรงแรมคุณอาจจะเอ้ยอาจไม่รู้ต้องคิดเอา
อ่า
เฮ้ย
ไม่อะไร
ฝากสักทีนึงฝากสักทีนึงอะ
ปรมาจารย์ของพี่นุ้ยค่ะ
ครับ
อาจารย์อาจารย์
มุกในเรื่อง เรื่องนี้มันตัดมุกนอกเหนือบทไปเยอะไหมคะ
อ๋อก็มีจริง ๆ บทเขาแข็งมาอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็มาเสริมใส่ อะไรเขาเรียกอะไร inner energy เข้าไปอีกนะครับ ผมว่าเรื่องนี้ที่มารวมกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ เราต้องทำบุญร่วมกันมา ไม่ใช่บุญธรรมดาฮะต้องทำบุญถาวรด้วย และเรื่องนี้ต้องยิ่งใหญ่เพราะเรามีบิ๊กซี เอาเหอะรายได้ต้องสูงปี๊ดไม่มีตกเพราะเรามีนกแอร์ ต้องอิ่มกับความฮาเพราะว่าเรามีมาม่าอร่อย แล้วก็อันดับหนึ่งรายได้ก็มีช่องวันเชิญครับ
อยากอยากให้รู้นะว่าเขาให้
service ทุกคน
gift voucher ซื้อกระเบื้องฟรี
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ซ่อมบ้านใหญ่เลย
อันนี้คือตัวอย่างมุกที่จะอยู่ในเรื่อง
ไปเตรียมตอนไหน
สนุกสนุกครับ
พี่ค่ะเรื่องนี้เหมือนมาน้อยแต่มานะ
ใช่ค่ะ ความยากก็คือว่าจะทำยังไงให้คนแยกออกระหว่างกี้กับต้าเหนิง
โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ ระหว่างว่า คนหรือผีมากกว่า
โอ้
นะคะก็เป็นจริงๆปกติไม่อย่างที่บอกว่าไม่รับภาพยนตร์ผีอยู่แล้วค่ะเพราะว่ากลัว แต่อันนี้เห็นบทแล้วปุ๊บเป็นบทที่อ่านแล้วนั่งหัวเราะคนเดียวในบ้าน ก็เลยอุ๊ยไม่ได้แล้วเราเป็น จี ดี เอ เป็นพี่ยอชด้วย ก็เลยโทร รับค่ะ
นี่
สามวินาทีรับเลย อยากให้ชม
ครับ
ยอดการันตี
ครับก็สนุกครับสนุกทุกทุกแทบทุกช่วงของมันเลยครับ แบบ มีทั้งสะดุ้งมีทั้งสนุกมีทั้งมีความสุขอะไรเงี้ยครับครบรสครับ
ครับผมจริงๆสนุกมากบรรยากาศในกองก็สนุกมาก แม้กระทั่งบรรยากาศที่เราถ่ายภาคสองกันต่อ
ใช่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ปล่อยโมตัวอีกแล้ว
ครับผม
ใช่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 
นักนักแสดงคนอื่นนะเล่นหนังผีนะเราไม่รู้เป็นไงนะ แต่ในเรื่องเนี้ยดูที่อาไทยอ่ะตีลังกาหนีผี
โอ้ อ่ะงั้นเชิญ
เก็บเก็บไว้ดูหนังดีกว่าครับผม
งงไปหมดแล้วตอนนี้งงไปหมดแล้ว
ต้องบอกว่าผมผม happy มากที่ได้ถ่ายเรื่องนี้ แต่ต้องบอกว่าของเราคือ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันนันนะครับ เมื่อกี้มีคนมาถามบอกว่าเอ้ยมาเปิดตัววิมานหนามสองเราบอกเฮ้ยผมไม่ใช่เจฟชาร์เตอร์ผม
โอ้
อาจจะละไม้ต้องบอกไว้ก่อน
ตอนซ้อมก็เล่นเอาจริงก็เล่น
เขาลือกันให้แซ่
ขยันเหลือเกิน
ต้องบอกว่า เราสนุกมาก
ขยันเหลือเกิน
แล้วจริงๆผมดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับ จี ดี เอส ในรอบ สิบสอง ปี ต้องบอกว่า จี ดี เอส สำหรับผม เป็นเหมือนบ้านและครอบครัว แต่ผมก็ไม่รู้ว่า สิบสอง ปีที่ผ่านมาผมทำอะไรผิดเขาไล่ผมออกจากบ้าน
ตัดพ้อออกนะตัดพ้อ
ไปปล่อยผมไปโตจนทุกวันนี้เขาก็เอ้าอ่ะกลับมากลับมาครับผมก็ได้ ปีก็ดีใจมากๆครับผม
เดี๋ยวให้พี่ยอดฝากกันค่ะ
พี่ยอดครับเชิญครับ
การได้มาร่วมงานกับ จี ดี เอส แล้วก็ทีมนักแสดงที่ร่วมกับที่แบบแน่นปึกมากๆค่ะพี่ยอด
ครับก็ฝากด้วยพอดีเป็นเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนุกมากๆ แล้วก็ได้ได้ทำคือทำหนังมาหลายเรื่องก็จริงครับ แต่ว่าได้ทำช็อตและบางอย่างในฝัน จริงๆมีอยู่ สาม อันนะครับที่ที่มีช็อตบางอันคืออยากให้ไปดูมีช็อตอันหนึ่งที่ตอนที่ผมเป็นผู้กำกับใหม่ๆเนี่ยมันมีช็อตหนึ่งที่ผมทำไม่ได้ และเสืออยากทำพอดีเลยเขาทำได้ ไม่ได้อยากอยากให้ไปดูครับอยากให้ไปดู อันที่สองก็คือฉันทวิชช์ครับ
เฮ้ย
นี่
จริงไหมเนี่ย
ผมอะ อยากหาวิธีเล่นบาสกับเขามานานแล้ว
เล่นหนัง
ไม่เล่นไม่ได้
แต่ว่าพอพอมาได้ร่วมงานกันผมรู้สึกว่าร่วมงานดีกว่าเล่นบาสอีก ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ จี ดี เอช ครับรู้สึกขอบคุณมากๆที่ได้ร่วมงานกับ จี ดี เอช ครับ
ครับผม
ครับ